พื้นที่แห่งนี้นะคะคือหมู่บ้านนาศิริตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เมื่อครั้งอดีตถือเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงเพราะเป็นเส้นทางลำเลียงยาเสพติดเนื่องจากมีพื้นที่ติดกับแนวชายแดน แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้หมดสิ้นไปกลับคืนมานั่นคือความรู้รักสามัคคีของพี่น้องชาวไทยภูเขาและการกลับคืนของผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ที่เรามองเห็นอยู่นี้นะคะ ค่อยๆเติมเต็มสิ่งที่เคยบุกรุกไปเมื่อครั้งอดีตด้วยพระบารมีของพระองค์เดี๋ยวเราไปรับชมความประทับใจกับเขาเหล่านั้นกันค่ะไปกันเลยค่ะ
ป่านี่ก็คือน้ำนี่เอง แนะเขาว่าไม่ควรตัดไม้มากกว่านั้นเพื่อว่าจะได้มีน้ำสมบูรณ์อย่างนี้ เราก็จะแนะเขาเรื่องอาชีพ ที่เขาจะทำได้ ทำให้การอยู่ดีกินดีขึ้น เขาเคยมีการทอผ้าห่มอะไรไหม
มีครับ
แล้วอุ่นพอ
อุ่นพอครับ
จะได้สอนเขาให้เขาอยู่ได้อย่างสบายอย่าง
พระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแสดงให้เห็นถึงแนวพระราชดำริปลูกป่าลงในใจของราษฎรนี้ได้ปรากฏผลชัดเจนจากพื้นป่าที่เคยผ่านการบุกรุกแผ้วถางจนเสื่อมโทรมของบ้านนาศิริซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้กำลังค่อยๆฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์เป็นป่าชุมชนเป็นป่าของแผ่นดินต้นแบบแนวพระราชดำริที่ไทยต้องเดินตามและเราจะไปร่วมกันตามรอยแม่หลวงปลูกสำนึกไทยที่บ้านนาศิริกันค่ะ ย้อนกลับไปในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2548 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรและทอดพระเนตรโครงการหมู่บ้านป่าไม้แผนใหม่อันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านนาศิริตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ วันนั้นพระองค์ได้พระราชทานหลักการสำคัญ กล่าวคือให้ราษฎรชาวไทยภูเขาสามารถดำรงชีวิตตามวัฒนธรรมประเพณี อยู่ในถิ่นฐานเดิมไม่บุกรุกทำลายป่า พร้อมทั้งปลูกจิตสำนึกรักชาติและความเป็นไทย ทรงดูแลปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆให้การศึกษาให้พวกเขาอ่านออกเขียนภาษาไทยได้
ชาวไทยจะมันสมัครสมานร่วมใจกันสามัคคีโอจะไม่มีใครกล้าเราวิชาไทย
ในเวลาเดียวกัน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงให้จัดระเบียบพื้นที่อยู่อาศัยและที่ทำกินให้เป็นสัดส่วน ไม่บุกรุกป่าเพิ่ม จัดจ้างแรงงานเพื่อเป็นรายได้ให้กับราษฎร ฝึกหัดเพาะพันธุ์กล้าไม้ เพื่อนำไปปลูกเสริมป่าเสริมโทรม สร้างความรักป่าลงในจิตใจของราษฎร พร้อมพระราชทานความช่วยเหลือในการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อให้ราษฎรสามารถดำรงชีวิตด้วยการทำเกษตรกรรม ปลูกพืชผักเมืองหนาวต่างๆ การเลี้ยงสัตว์ ทำนาปลูกข้าว และมีการพัฒนาผลผลิตด้วยนาขั้นบันไดในอนาคต ตลอดจนมีการเพิ่มรายได้ด้วยงานหัตถกรรม การทอผ้ากี่เอว ภูมิปัญญาท้องถิ่น จัดตั้งกลุ่มงานฝีมือทอผ้าพื้นเมือง กลุ่มช่างเงิน เครื่องประดับต่างๆ กลุ่มจักสานซึ่งสามารถช่วยราษฎรมีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง กว่า 10 ปีวันนี้ผลอันยิ่งใหญ่แห่งพระราชกรณียกิจได้สะท้อนผ่านครอบครัวเล็กๆของจะบายจะอือ ราษฎรชาวไทยภูเขาในโครงการหมู่บ้านป่าไม้แผนใหม่ อันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านนาศิริได้เรียนรู้การดำเนินชีวิตที่พอเพียง ความเข้าใจในคุณค่าของการพออยู่พอกินในพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และการสร้างแหล่งอาหารในบ้าน พึ่งพาป่าชุมชน สวนเศรษฐกิจที่ปลูกขึ้นเอง เป็นอาหารเลี้ยงคนในครอบครัว และอาหารเลี้ยงสุกร ลดค่าใช้จ่ายตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอย่างได้ผล
ก่อนหน้านั้นนี่ตอนแม่หลวงยังไม่ได้เสด็จมานี่ถนนก็ไม่ดีแล้วก็ มีคน ตัดไม้ทลายป่าก็เยอะเวลาเรา ปลูกอะไรนี่ไม่มีใครมาละซื้อครับตอนนี้มีคนมาละซื้อถนนก็ดีแล้วมีคนรถก็เข้ามาได้แล้วก็มีสิ่งของมาใจให้ก็ชาวบ้านก็ได้ใช้กันดีมากครับแม่หลวงเข้ามาช่วยเหลือให้เราจะสารนะถ้าเราทำมากก็ได้เยอะ ถ้าทำน้อยก็ได้น้อย
ปีหนึ่ง
แต่ปีนี้ได้ล้านกว่า
ปีนี้ล้านกว่า
ครับผม
และสิ่งหนึ่งนะคะที่เราได้พบว่า น้ำพระราชฤทัยยิ่งใหญ่นั่นก็คือว่าพระองค์ทรงปลูกสร้างคุณค่า ของราษฎร ที่มีอายุเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านแต่สามารถที่จะทำรายได้ให้เขาภูมิใจในตัวเองตรงนี้จริงไหมคะ
ค่ะ พระองค์ได้ประทานเกี่ยวกับเครื่องทอผ้าหรือว่าการเย็บผ้าให้ชาวบ้าน ที่ไม่มีงานทำได้มานั่งทอผ้าแล้วก็ส่งไป จากนั้นก็มี เงินใช้ พอดีนะคะ แต่ก่อนนี่ถนนหนทางก็ไม่ดีนะคะ ที่จะไปเรียนไกลก็ไม่ได้ค่ะ ต้องอยู่เรียนอยู่ในหมู่บ้าน พอถนนดีก็ได้ไปเรียนที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงดาวค่ะ
โครงการพระราชดำริก็มีการส่งเสริมให้พืชผลผลิตก็สามารถทำให้ได้เยอะนะฮะมีหน่วยงานเข้ามาส่งเสริมใช่ไหมแล้วก็มีการส่งเสริมศิลปาชีพตีเครื่องเงินนะฮะแล้วก็ทอผ้าแล้วก็จักสาน จะเห็นว่าปีนี้จักสานนำเงินรายได้เข้าในหมู่บ้าน เป็นล้านแล้วนะฮะครับ
วันนี้ได้ชัดเจนแห่งแนวพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถป่าและคนสามารถอยู่ร่วมกันได้ที่สำคัญราษฎรมีส่วนร่วมในการรักษาป่าจนถึงช่วยหน่วยราชการรักษาความมั่นคงและสกัดกั้นปัญหายาเสพติดผ่านเข้าแผ่นดินไทยเป็นประดุจการสร้างรั้วบ้านที่แข็งแรงมั่นคงปลอดภัยและยั่งยืน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอให้พระโอโซมพระเจริญ
ภาพชีวิตที่เราเห็นอยู่นี้นะคะแม้จะเป็นภาพที่ไม่หรูหราฟุ่มเฟือยแต่รอยยิ้มและการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายตามแนวพระราชดำริของพ่อหลวงและแม่หลวงทำให้ครอบครัวเล็กๆแห่งนี้แห่งบ้านนาศิริ ได้มีชีวิตที่มีความสุขและยั่งยืนค่ะนี่แหละค่ะ TAIROM PABARAMEจักรีวงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ